Hot Issue กันในวันนี้เช่นเคยนะคะ มองหาโอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันหน่อย
ครับ
ล่าสุดสถานการณ์ด้านการเมืองดูจะมีความชัดเจนมากขึ้น แต่ในมุมมองของทางบล.ทิสโก้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมองเป้าหมายดัชนีสิ้นปีเอาไว้เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย จุดเท่านั้นค่ะ แต่การที่ภาพดัชนีเป็นแบบนี้ไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาสนะคะ เพราะว่าโอกาสด้านการลงทุนยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะกับหุ้นที่มีแนวโน้มในการจ่ายเงินปันผลสูง แล้วก็ต้องเลือกหน่อยสำหรับตัวที่ได้รับผลกระทบจากการเมืองน้อย แล้วก็มีงบการเงินที่แข็งแกร่ง พามาดูมุมมองจากคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุล ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้จำกัดเปิดเผยถึงตลาดหุ้นไทยในช่วงที่เหลือของปีนะคะ ยังคงถูกปกคลุมภายใต้ความไม่แน่นอนรอบด้าน ทั้งปัจจัยในประเทศ เช่นการเมือง ตัวเลขนักท่องเที่ยวไทยที่อาจจะฟื้นตัวไม่ได้ตามที่คาด ประกอบกับมีความเสี่ยงเรื่องของสงครามการค้ากับสหรัฐ ซึ่งความไม่แน่นอนเหล่านี้เป็นเหตุผลให้ทิสโก้ปรับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใหม่ ลดลงจากเดิม หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด จุด มาเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปด จุดพร้อมทั้งปรับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ลง จากเดิม หนึ่งพันสี่ร้อยห้า จุด เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดเท่านั้น ขณะที่ข้อมูลในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาพบว่าตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวแย่กว่าตลาดหุ้นต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ปรับตัวลงถึงร้อยละ ยี่สิบสอง ขณะที่หุ้นโลกปรับตัวขึ้นร้อยละ แปด หุ้นเอเชีย เอ็ม เอส ซี ไอ เอเชีย เอ็กซ์ เจแปน ปรับตัวขึ้นร้อยละ สิบสี่ ตลาดหุ้นไทยถูกกดดันจากแนวโน้มเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวช้า กำไรบริษัทจดทะเบียนไม่เติบโต ซึ่งทิสโก้มองต่อนะคะว่า เซ็ต Index ครึ่งปีหลังยังอ่อนไหวไปตามสถานการณ์ภายในและภายนอกที่มีความไม่แน่นอนสูง อย่างเช่นปัจจัยภายในในช่วงครึ่งปีหลังก็คือสถานการณ์การเมืองในประเทศค่ะ ดูไม่ค่อยจะน่าไว้วางใจนะคะ หลังจากเกิดการถอนตัวของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใหญ่เป็นอันดับสอง ทำให้รัฐบาลปัจจุบันมีคะแนนเสียงปริ่มน้ำที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เสียง จากจำนวนสสปัจจุบันที่มีอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เสียง อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานของรัฐบาลในระยะข้างหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกฎหมายงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะเข้าสู่การพิจารณาในการประชุมสภา ซึ่งจะเปิดในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ นอกจากนี้แล้วหนทางความอยู่รอดของรัฐบาลก็ยังเต็มไปด้วยขวากหนาม ทั้งการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินายก การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคดีความต่างๆ รวมถึงการชุมนุมทางการเมืองที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดตลอดช่วงไตรมาสสามนี้ ส่วนปัจจัยต่างประเทศนะคะ ต้องจับตาไปที่การครบกำหนดเส้นตาย เก้าสิบ วันที่ทรัมป์ผ่อนปรนการขึ้นภาษีศุลกากรตอบโต้ให้กับประเทศคู่ค้า ซึ่งทิสโก้ประเมินว่าหลายประเทศไม่น่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับสหรัฐได้ทันก่อนช่วงเวลาดังกล่าว ถึงแม้จะมีความเป็นไปได้มากที่ทรัมป์จะขยายเวลาผ่อนผันออกไป แต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้การค้าการลงทุนการบริโภคชะลอตัว เนื่องจากความไม่แน่นอนของการขึ้นภาษีเป็นปัจจัยกดดันเศรษฐกิจมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลัง ล่าสุดศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจและกลยุทธ์ของทิสโก้ประเมินเศรษฐกิจไทยในช่วงครึ่งปีหลังมีความเสี่ยงสูงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิคจากแรงกดดันทั้งภายในและก็ต่างประเทศค่ะปัจจัยเสี่ยงก็คือความไม่แน่นอนจากสงครามการค้าโลกภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวน้อยกว่าคาดความไม่แน่นอนทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ภาวะสุญญากาศทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นที่มาทำให้บล.ทิสโก้ปรับเป้าหมายดัชนีหุ้นไทย ส่วนในแง่กลยุทธ์ค่ะในระยะสั้นเดือนกรกฎาคมทางบล.ทิสโก้คาดการณ์ว่าหุ้นที่งบไตรมาสสองจะออกมาดีหุ้นปันผลดีน่าจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่าตลาดนอกจากนี้นะคะหุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจำกัดจากการเมืองในประเทศแล้วก็ฐานะทางการเงินแข็งแกร่งถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจหุ้นเด่นที่แนะนำในเดือนนี้ได้แก่ บี เอ เอ็ม หรือ แบม กัฟ ฮาน่า พี อาร์ ไนน์ และ พี อาร์ เอ็ม ต่อด้วยมุมมองตลาดในเดือนกรกฎาคมจากหลักทรัพย์ เค จี ไอ ค่ะมองว่าเซ็ตจะแกว่งตัวออกด้านข้างแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะที่หุ้นไทยจะอ่อนแอกว่าตลาดหุ้นต่างประเทศถึงแม้ว่าตลาดหุ้นโลกจะมีปัจจัยบวกทั้งการทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านและข่าวล่าสุดก็คือสหรัฐกับจีนเพิ่งลงนามในข้อตกลงทางการค้าแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์การเมืองในประเทศมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นทำให้นักลงทุนเป็นกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจเนื่องจากฝ่ายวิจัยมองว่าการส่งออกที่แข็งแกร่งและการเร่งส่งออกในช่วงต้นปีหน้าจะแผ่วลงในไม่ช้าดังนั้นจึงยังคงประมาณการอัตราการขยายตัวของ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้า และมองว่าประมาณการเศรษฐกิจของกนง.ดูเป็นบวกมากเกินไปซึ่งในแง่กลยุทธ์นะคะ เค จี ไอ แนะนำลงทุนในเดือนกรกฎาคมโดยเน้นไปที่หุ้นที่มีแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสองออกมาดีและจะเติบโตต่อได้ในครึ่งปีหลังหุ้นแนะนำมีหลายตัวค่ะตั้งแต่ พี ที ที จี ซี Top โอ เอส พี Synnex แล้วก็ Centel ด้วยค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ